มาครับ มารับขบวน 726 นะครับ ขบวน 726 นะครับมาในเวลา 4:31 น.นะครับต้นทางกาญจนบุรีปลายทางท่าม่วงนะครับ ขาลงนะครับ ทีละสองฝั่งนะครับ ไฟมาจากทางสถานีกาญครับ ซ่อมครับ 4303 อัลซ่อมครับ4303ออกสถานีกาญจนบุรีไปนะครับรอบสุดท้าย มาครับรอบสุดท้าย ไปแล้วรอบสุดท้ายของวันอังคารครับ